ราคาทองคำผันผวนหนัก gold spot ร่วงร่วม $100 ลงมาทดสอบ 2,600 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยดิ่งแรง 550 บาท ลงจ่อ 43,000 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวัน สามารถติดตามพวกเราแล้วก็ร่วมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเป็นของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสสิริส จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด เอามาเริ่มจากราคาทองคำไทยก่อนนะครับ วันนี้เคลื่อนไหวผันผวนหนักนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศปรับเปลี่ยนราคาขึ้นลงไป 28 ครั้งนะครับ โดยรวมลดลงไป 200 บาท ขณะที่เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงแรงถึง 500 บาทนะครับ ก่อนอีกชั่วโมงถัดมาจะลดลงอีก 50 บาท ทำให้ราคาขายของทองคำแท่ง 96.5 และเวลา 10.15 น.อยู่ที่ 43,250 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 43,150 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 43,750 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 42,372 บาท 20 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 34.77 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดย SC Gold มองว่าราคาทองคำไทยปรับตัวลงหลังจากไม่สามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ระดับ 44,500 บาทได้ ทำให้ราคากลับตัวลงมาอยู่เคลื่อนไหวแถวแนวรับ 43,000 บาทนะครับ ซึ่งถือเป็นแนวรับสำคัญระยะสั้น แนวโน้มปัจจุบันยังอยู่ในกรอบการพักฐานนะครับ หลังจากที่ปรับเป็นช่วงขาขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ หากราคาสามารถยืนเหนือ 43,000 บาทได้มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้าน 43,950 บาทนะครับ แล้วก็ 44,500 บาทตามลำดับนะครับ แต่หากหลุดแนวรับ 43,000 บาท ก็อาจจะลงไปแถว 42,800 รวมไปถึงแนวรับสำคัญที่ 42,400 บาทนะครับไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวลงแรงถึง 90 ดอลลาร์นะครับ หลังจากที่ช่วงเช้าราคาขึ้นมาทดสอบ 2,721 ดอลลาร์ จากนั้นก็ทิ้งตัวแรงนะครับ ลงมาแตะจุดต่ำสุดที่ 2,615 ดอลลาร์ ก่อนจะวกกลับมาปิดตลาดที่ 2,625 ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ราคาจะลงมาทดสอบที่แถว 2,605 ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะฟื้นตัวกลับมาเล็กน้อยนะครับ โดยวันนี้นักลงทุนเทขายทองคำนะครับ หลังมีรายงานว่าอิสราเอลได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับ พร้อมมีรายงานว่านายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้อนุมัติข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แล้วนะครับ แต่อิสราเอลยังคงต้องเจรจาในรายละเอียดบางประการอยู่นะครับ นอกจากนั้นทองคำยังถูกกดดันจากกรณีที่นายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะเสนอชื่อนายสกอตต์เบเซนต์ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐคนใหม่นะครับ โดยนักลงทุนมองว่านายเบเซนต์จะดำเนินการมาตรการที่เอื้อต่อตลาดหุ้นและทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตนะครับ แล้วก็ตลาดการเงินมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนเทขายทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยออกมาและไปถือสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงที่เศรษฐกิจอาจกลับมาฟื้นตัวได้ครั้งหนึ่งนะครับ มาดูตัวเลขสิ่งสำคัญที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะครับ โฟกัสไปที่วันพุธเลยนะครับ ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า PCE ทั่วไปหรือ Headline PCE รวมหมวดอาหารและพลังงานเดือนตุลาคมจะปรับตัวขึ้น 2.3% นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีหลังจากที่เพิ่มขึ้น 2.1% ในเดือนกันยายนนะครับและคาดว่าดัชนี PCE พื้นฐานหรือว่า Core PCE ไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานจะปรับตัวขึ้น 2.8% เมื่อเทียบรายปีหลังจากที่เพิ่มขึ้น 2.7% ในเดือนกันยายนดัชนี PCE กลับมาบวกนะครับทำให้เฟดอาจจะมีการปรับนโยบายเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าต้องมาติดตามกันนะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศไทยนะครับทาง TDC Gold มองว่าเมื่อคืนนี้ราคา gold spot ปรับตัวลงแรงร่วม100 ดอลลาร์นะครับปัจจัยหลักมาจากเรื่องเม็ดเงินที่เข้ามาเก็งกำไรในตลาดทองคำต่อเนื่องนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวระยะสั้นยังมองแรงขายที่มากอยู่นะครับทำให้ราคา gold spot ลงมาทดสอบบริเวณ 2,560 ดอลลาร์ส่วนประเด็นเรื่องของการเสนอชื่อนายสกอตต์เบสเซนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐคนใหม่นะครับมองว่าเป็นปัจจัยบวกให้กับทองคำในระยะกลางมากกว่าปัจจัยลบนะครับเนื่องจากท่าทีของสงครามการค้ามีแนวโน้มบรรเทาลงนะครับการออสซิลมองว่าราคา gold spot ปรับตัวลงแรงหลังจากที่ช่วงก่อนหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจนเข้าเขต overbought ใน RSI Indicator นะครับทำให้มีแรงขายรุนแรงตามมาจนกลับมาเคลื่อนไหวใต้เส้นค่าเฉลี่ยหลายใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับทำให้ราคา gold spot ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพักตัวนะครับโดยออสซิลให้รับราคา gold spot ที่ 2,605 แล้วก็ 2,580 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,635 แล้วก็ 2,663 ดอลลาร์ด้าน ARR Gold Trading มองว่าเกิดการยืนยันรูปแบบแนวโน้มขาลงหลังสร้างจุดต่ำสุดใหม่ที่ 2,660 ดอลลาร์แต่การปรับตัวลงมากอย่างรวดเร็วนะครับก็จะเพิ่มโอกาสในการดีดตัวระยะสั้นมาได้นะครับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรพิจารณาแบ่งเงินรอซื้อที่แนวรับ 2,620 2,610 แล้วก็ 2,600 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 2,600 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าที่แนวต้าน 2,630 2,640 แล้วก็ 2,650 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 2,582 แล้วก็ 2,605 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,640 แล้วก็ 2,670 ดอลลาร์ครับนี่คือภาพรวมที่โกลาวยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นการเคลื่อนไหวของราคาทองคำวันนี้ที่ค่อนข้างจะขยับเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงนะครับช่วงนี้นักทุนต้องระมัดระวังในการลงทุนนะครับราคาทองคำมีการสวิงขึ้นสวิงลงสลับกันเลยนะครับสัปดาห์หลังทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะครับราคาลงแรงร่วม100ดอลลาร์กว่า100ดอลลาร์ด้วยซ้ำไปนะครับก่อนที่สัปดาห์ถัดมาก็จะดีกลับมา150ดอลลาร์สัปดาห์นี้เปิดสัปดาห์มาลดลงมาแล้ว90ดอลลาร์นะครับต้องจับตาสถานการณ์ใกล้ชิดเลยครับว่าราคาทองคำจะไปไงต่อนะครับในช่วงนี้ปัจจัยเรื่องของสงครามยังเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะผลักดันราคาทองคำอยู่นะครับรัสเซียยูเครนอิสราเอลฮิซบอลเลาะห์ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับว่าแนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับมาดูมุมมองกันว่าสถานการณ์ทองคำจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้แล้วจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีช่วงนี้ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ